สวัสดีครับ ข่าวข่าวความเคลื่อนไหวฝั่งสเปนกันบ้างนะครับวันนี้นะครับเรอัลมาดริดราชันชุดขาวนะครับโดยคาร์โล อันเชล็อตติกุนซือของทีมนะครับ บอกมาแล้วว่าสตาร์สามตัวเก่าที่จะหมดสัญญาฤดูกาลนี้นะครับสามคนได้แก่โทนี่ โครส ลูก้า โมดริชและก็คาริม เบนเซม่านั้นสโมสรพร้อมที่จะต่อสัญญาให้ทั้งสามคนนะครับเรากำลังอยู่ในขั้นตอนเจรจานั่นคือสิ่งที่สโมสรกำลังทำอยู่ พวกเขากำลังมองหาทางเลือกของพวกเขาอย่างที่บอกเราอยู่ในขั้นตอนเจรจาแน่นอนว่าเบนเซม่าโทนี่ โครสและก็โมดริชคือนักเตะกำลังหลักสามคนที่ทำให้เรอัลมาดริดราชันชุดขาวนั้นประสบความสำเร็จอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับเรอัลมาดริดไม่สามารถที่จะนะครับขาดตัวผู้เล่นสามคนนี้ได้เลยนะครับจะเห็นได้ว่าแม้นะครับทุกคนจะมีอายุขึ้นเลขสามกันแล้วสามสิบห้า สามสิบหกแล้วก็เอ่อสามสิบสาม สามสิบห้าแล้วก็สามสิบเจ็ดแต่ทุกคนยังมีความสำคัญต่อทีมนะครับอันนี้อันเชล็อตติกล่าวไว้นะครับเรอัลมาดริดกำลังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็ลาลิก้าสเปนนั้นคงไม่ได้แล้วนะครับโกปาเดเรทั้งสามรายการในฤดูกาลนี้นะครับก็นะครับยืนยันว่านักเตะตัวเก๋าของทีมนะครับจะได้รับการต่อสัญญาเพื่อจะอยู่ดูแลน้องๆในทีมต่อไปอย่างน้อยๆหนึ่งฤดูกาลครับผมสวัสดีครับ